ละครหลังข่าววิกสามสลับผังออกรายการ ก่อนหน้านี้โผละครล็อตใหม่ของดินแดนวิกสามพระรามสี่ 3 เรื่อง ก็ยิ่งทำให้แฟนจอแก้วอยากดูกันหนักมาก วันนี้เคาะวันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะลงตัววันไหนกันบ้าง มีการสลับโผนิดๆ เรามาเริ่มกันด้วย วันจันทร์อังคารเคาะที่พราวมุก กับการพบกันของคู่จิ้น ภณ ณวัสน์และบัว นลินทิพย์ ลงจอต่อจากบาปอยุติธรรม เริ่มตอนแรก 10 พฤษภาคมนี้ ต่อมาวันพุธพฤหัส แฟนๆของสาวคิมเบอร์ลี่มาให้กำลังใจในบทบาทแซ่บๆของเธอกันได้ กับการมาร่วมงานกับเจมส์ มาร์อีกครั้ง ออนแอร์ต่อจากมายาเสน่หาตอนแรกวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ และวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ อุบัติร้ายอุบัติรักลาจอ และมาพบกับมนต์รักหนองผักกะแยง เคมีใหม่ครั้งแรกของโบว์ เมลดา และณเดชน์ คุกิมิยะ ม่วนหลายๆ 3 วันรวดเด้อ เริ่มตอนแรก 14 พฤษภาคมนี้แฟนๆช่อง 3 ตั้งตารอชมกันได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ